สิบ โครงสร้างประโยคง่ายๆ เอาไว้ใช้พูดได้ทุกวัน สิบ โครงสร้างต่อไปนี้ฝ้ายคัดสรรมาให้ทุกคนแล้วค่ะว่าเป็นโครงสร้างง่ายๆ เราสามารถใช้โครงสร้างเหล่านี้ได้ในทุกวันเลยค่ะ เริ่มต้นที่โครงสร้างที่ หนึ่ง ใช้กับการขอทำอะไรบางอย่าง Could I แล้วตามด้วยกริยาที่เราต้องการได้เลย เช่น ฉันขอใช้มือถือของคุณได้ไหมคะ Could I use your phone? Could I use your phone? ถ้าจะขอทำอย่างอื่นเราเปลี่ยนกริยาที่ต้องการใส่แทนคำว่า use ตรงนี้ได้เลยค่ะ โครงสร้างที่ สอง ค่ะใช้ would you mind ตามด้วยกริยาเติม ing เป็นการขอให้เพื่อนของเราทำอะไรบางอย่างให้เราเป็นโครงสร้างที่สุภาพมากเลยค่ะ มีความหมายว่ามันจะเป็นการรบกวนคุณไหมถ้าจะช่วย เช่น จะเป็นการรบกวนคุณไหมคะ ถ้าจะช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อย Would you mind taking me home? Would you mind taking me home? โครงสร้างที่ สาม ค่ะก็คือ to be good at be ตรงนี้เราก็ผันตามประธานที่เหมาะสม เช่น he she it ใช้กับ is I ใช้กับ am you we they ใช้กับ are good at แล้วตามด้วยคำนามหรือกริยาเติม ing นะคะ จะมีความหมายว่าคนคนนั้นเก่งในเรื่องของอะไร เช่น เขาเก่งในเรื่องของดนตรีนะ เขาเล่นดนตรีเก่งนะ He is good at music. He is good at music. แม่ของฉันทำอาหารเก่งมากเลย My mom is really good at cooking. อย่าลืมว่า good ใช้กับ at แล้วตามด้วยกริยาในรูป ing ค่ะ My mom is really good at cooking. โครงสร้างที่ สี่ เราใช้กับการขอโทษค่ะ พูดว่า I'm so sorry for และตามด้วยคำนาม หรือกริยาเติม ing เช่น เราลืมวันเกิดของเพื่อน ใช้ว่า I forgot your birthday. I forgot your birthday ตรงนี้คือลืมในอดีตแต่ตอนนี้นึกออกแล้ว ทีนี้เราต้องการเขาคำว่า forgot ตรงนี้มาอยู่ในรูป ing เราต้องเปลี่ยนเป็นช่องไม่ผันก่อนค่ะ forget แล้วก็เติม ing เป็น forgetting. I'm so sorry for forgetting your birthday. ฉันขอโทษจริงๆนะคะสำหรับการลืมวันเกิดของคุณ I'm so sorry for forgetting your birthday. I am late. ฉันมาสาย ฉันขอโทษนะสำหรับการมาสาย กริยาตรงนี้คือคำว่า am ค่ะ คำว่า am ก็คือ verb to be ช่องไม่ผันก็คือ be มาเติม ing I'm so sorry for being late. I'm so sorry for being late. โครงสร้างที่ ห้า ก็คือ to be about to be about to ตามด้วยกริยาที่ต้องการได้เลยค่ะ ไม่ต้องผันใดๆทั้งสิ้น ส่วน verb to be เราก็ผันตามประธานเหมือนโครงสร้างก่อนหน้านี้ได้เลย โครงสร้างนี้มีความหมายว่ากำลังจะทำอะไรบางอย่าง เช่น ฉันกำลังจะออกจากบ้านแล้วนะ I'm about to leave home. I'm about to leave home. โครงสร้างถัดมาก็คือ I plan to I plan to ฉันวางแผนที่จะตามด้วยกริยาที่เราต้องการ เช่น I plan to surprise my parents. ฉันวางแผนที่จะ surprise พ่อแม่ของฉัน โครงสร้างถัดมาเจ้าของภาษาใช้บ่อยไม่แพ้กันก็คือ I would rather ตามด้วยกริยาที่ต้องการ would ตรงนี้นิยมใช้แบบลดรูปค่ะ ออกเสียง d dog หลัง I I'd rather แล้วก็กริยาที่ต้องการ มีความหมายว่าฉันอยากจะทำแบบนี้มากกว่านะ I would rather I'd rather eat out ฉันอยากจะออกไปทานอาหารนอกบ้านมากกว่านะ อยากมากกว่าอะไร than แล้วตามด้วยกริยาอีกหนึ่งตัวได้เลย I'd rather eat out than cook. I'd rather eat out than cook. ฉันอยากจะออกไปทานอาหารนอกบ้านมากกว่าทำอาหารค่ะ แต่ถ้ากริยาเป็นตัวเดียวกันค่ะ เราสามารถใช้ than แล้วตามด้วยคำนามอีกอันหนึ่งได้เลย เช่น ฉันอยากจะดื่มกาแฟมากกว่าชา ตรงนี้มีคำว่าดื่มเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เป็นการดื่มกาแฟมากกว่าชา ก็สามารถพูดได้ว่า I'd rather drink coffee than tea. I'd rather drink coffee than tea. โครงสร้างที่ แปด I can't help ไม่ได้แปลว่าฉันช่วยไม่ได้ค่ะ แต่มีความหมายว่าฉันอดไม่ได้จริงๆ อยากจะทำอย่างนั้นมันอดใจไม่ไหว โครงสร้างนี้เราจะตามด้วยกริยาเติม ing เช่น ฉันอดที่จะคิดถึงเรื่องนั้นไม่ได้จริงๆ I can't help thinking about it. I can't help thinking about it. โครงสร้างถัดมามีความหมายว่าชอบมากกว่า ไม่ใช่ like more than ค่ะ เราใช้คำว่า prefer ชอบอะไรมากกว่าอะไร ใช้ prefer สิ่งหนึ่ง to อีกสิ่งหนึ่ง ตรงนี้ใช้คำว่า to นะคะ เช่น ฉันชอบกาแฟมากกว่าชา I prefer coffee to tea. I prefer coffee to tea. และถ้าเกิดจะใช้คำว่า prefer กับกิจกรรมซึ่งเป็นกริยาใช่ไหมคะ เราสามารถใช้กริยานั้นในรูป ing ได้เลย เช่น เขาชอบที่จะดูฟุตบอลมากกว่าเล่นฟุตบอลนะ He prefers watching football to playing it. He prefers watching football to playing it. และโครงสร้างสุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ก็คือโครงสร้างที่มีความหมายว่าใครบางคนยังไม่ได้ทำบางสิ่งค่ะ ใช้คำว่า have หรือ has not แล้วตามด้วยกริยาช่อง สาม ถ้าประธานเป็น I you we they ใช้คำว่า have ถ้าประธานเป็น he she it ก็ใช้คำว่า has แล้วก็ลดรูปคำว่า have not เป็น haven't ลดรูปคำว่า has not เป็น hasn't ฉันยังไม่เสร็จงานเลย I haven't finished my work. เขายังมาไม่ถึงเลย He hasn't arrived. ทั้งหมด สิบ โครงสร้างง่ายๆ ใช้ได้ทุกวันที่ฝ้ายนำมาฝากวันนี้ ใครชอบโครงสร้างไหนที่สุด ลองฝึกแต่งประโยค คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามฝ้ายบน Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ เปิดการแจ้งเตือนต่างๆไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ความรู้ภาษาอังกฤษมีอัปเดตให้ทุกวันเลยค่ะ